มติว่าเราจะเรียกผัวอย่างเงี้ย
ม
เอ้ย มาปี้ เขารู้เลยใช่ไหม
เขารู้เลยมานี่
อ๋อ
ไม่
อ๋อ
อ๋อ
รู้เลยว่าทำอะไร
ถ้าแบบ
รู้เลยว่าทำ
นี้เราพูดอย่างนี้ปะนอนกันได้แล้ว
อุ้ยสีสวยอะแม่ ก็มันก็จะได้แบบนี้เหรอแม่
ไม่มันได้อย่างนี้
ไม่ใช่มันก็จะได้หลอด
อ๋อ
อ๋อหล่อ
น้อยๆ
เหมือนว่าเอา
น้อย
ยิ้ม
ดึงจากหลอดใหญ่มาใส่หลอดเล็กเพื่อจะไปทอ
ใช่ใช่ ใช่อ้อยขอกระสวย
ไปใส่ในกระสวยแบบนั้น
อ๋อ
พอ
ได้หลอดเล็กแล้วก็
ใช่เราก็จะเอามาใส่กระสวย
อืม
พอตั้งเสร็จสับแล้วเราก็จะกอจากหลอดเล็กเนี่ยเพื่อจะเอามาใส่แล้วก็เอาไปใส่ในผืนทอนี่
อ๋อจะเอาสีอะไรก็มากอ
อ๋อ
ใช
ใส่ไป
่ ใช่
อืม
วันนี้เราจะเอาเขาเรียกว่าคิ้วสีเหลือง
อ่า
คิ้วสีเขียวคิ้วสีแดงเราก็กอสีนั้นไปใส่แต่แม่เดิมคือสีแขว
อ่า อ่า สีเขียวสี
แถว
อำเภอ
เขียว
เขียวเหลือง
บ้านเราเรียกบ้านเฮือนฮาเอิญสีแขว
สีเขียว
ก็คือเขียวเหลือง
อย่างเช่นเขาทอสีขาวเขาจะใส่คิ้วสีชมพู
อืม
เขาก็จะมากอสีชมพูไปทำคิ้วแล้วก็ทอสีขาวไปตีแม่เขา
ไปตีแม่ทำไมอ่ะ
ฮะ อุ๊ยบาปกรรม
ก็เอาไปใส่แม่ไงแม่สีแม่สี
อ๋อแม่สี
อ๋อ
ไม่ใช่แม่เฮา
บาปกรรมเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นแม่เอิ้นเอ็ม
เอ็มคือแม่เหรอ
แม่อ้ายคือพ่อ
อ๋อ
อายคือพ่อเอ็มคือแม่
เอ็มแม่
คนเล็กคืออีล่า
เอ็มทำไมเป็นเรียกว่าเอ็มวะ
มอมไงมอม
อ๋อ อ๋อ
หล่อนไม่รู้
เป็นแบบอินเตอร์ M ก็คือ
เอ
มอมย่อ
mom คือ
า
มา
แม่
แล้วอ้ายอ่ะ
ไอ้กับป้อไง
ป้ออะไร
ผู้ชายใช่เปล่าพี่อ่ะพี่ก็เป็นเอ้ย
เออ
ฮะ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยแล้วผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันไหม
เอ้ยอ้อย เหมือนกันหมด
อ๋อเอ้ยอ้อย
เอ้ยอ้อย
เออ
เอ้ยคนนั้นเอ้ยคนนี้หมายถึงคำว่าพี่
แล้วอ้ายอ่ะ
อ้ายกับพ่อ
แม่แล้ว
บอกว่า
อ๋อ
แม่แล้วเรียกพี่ไม่ตกใจกันทั้งหมู่บ้านเลยเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อ
ไม่ตกใจไม่ตกใจ
เอ้ย
ก็เอ้ยธรรมดาแล้วก็
ชิน
ห้ามพูดถามว่าเอ๋ย
แอะอุ้ย
หยิก
แอะอุ้ย
หยิก
แอะอุ้ย
แต่อุ้ยแปลว่าอะไร
อ่ะก็ตกใจไงอยู่ดีมาหยิกเราเงี้ย
หยิก หยิก
อ๋อแอะอุ้ย
หยิก
หยิกก็แอะโอ๊ย
โอ๊ย
แอะเอ๋ย
แอะโอ้ยแอะโอ้ยแอะโอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
มึงกูไปหยิกแม่ข้างหลังแม่ข้างหลังเออ
ไม่เห็นแอะเอ้ยเลย
หยิก หยิก
เดี๋ยวก่อนพอแล้ว บ้านเรามีหลายภาษาที่ป่าอ่ะอย่างเช่นมาปี้
ฮะ
มาปี้แปลว่าอะไร
มานี่
มานี่
อ๋อมานี่มาปี้
มาปี้
มาปี้มาแกมแกม
ไม่สมมติว่าเราจะเรียกผัวอย่างเงี้ยเอ้ยมาปี้ เขารู้เลยใช่ไหม
เขารู้เลยมานี่
อ๋อ
ไม่
อ๋อ
อ๋อ
รู้เลยว่าทำอะไร
ถ้าแบบ
รู้เลยว่าทำ
นี้เราพูดอย่างนี้ปะนอนกันได้แล้ว
ไม่ต้องพูดว่ามาปี้
ไม่มาปี้แล้วตาก็จะบอกว่ามาปี้มันมีสองอย่างนะมาปี้มาแกมแกม
อ๋อ มาแกมแกม
มาแกมแกม
มานี้มาใกล้ๆ
อ๋
อ๋อมาแกมแกมมาใกล้
อ๋อมาแกมแกม
อ
ตัวเองถ้าเราจะบอกเขาว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายหล่อนะเขาพูดอย่างนี้นะ
ผู้ชายหล่อ
ผู้ชายหล่อ
ผู้ชายหล่อเขาบอกว่า
เธอหล่อจังอ่ะ
มองที่อื่นก่อนมองที่อื่นผู้ชายมอง
ๆนี่ผู้ชายหล่อผู้ชาย
อันนี้ผู้ชายหล่อว้ายปอดี
ฮะ
ป้อดี
ปอดี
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 ป้อ
แต่
อ๋อ
ดี
ถ้าแบบปลาล่ำปลาเหลือก็
ไม่ต้องทางนู้น
ปลาล้ำปลาเหลือแปลว่า ปลาล้ำปลาเหลือแปลว่า
ปลาล่ำปลาเหลือเลยโหปอดีแต่จ้ะ
อ๋อ
ใช่
พอดีแต่จ้ะ
นั่นแหละเดินผ่านใครนะเฮ้ยพอดีแต่จ้ะ ไม่ใช่นี่ทำคอนเทนต์เดินให้ดู
อ๋อทำคอนเทนต์เดิน
เทยเที่ยวไทย